เจ้าจะออกจากเฮือนหลังนี้ไปเลยซะเอาเอาแต่ต้นเลย
จัง จังออกไปเรือนหลังนี้
แม่น
เพิ่นมาแต่หาพ่อย่าพ่อรักอะนะ
พ่อยา
โดย
พ่อฮักอันหัวโล้นนะบ่
โดย
เอ่อมาแต่ USA นะ
โดย
อ่า
ไปทิศไปทิศปลาย
ไปหาพ่อยาเป็นทิศพ่
โดย
ปอดโต
ไปหาอยู่ไสอะน่ะ
อยู่บ้านโคกแวงเด้
บ้านโคกแล้ง
บ้านโคกบ้านเจ้าพุ่นเด้ฮะ
บ้านหนองแดง
เออ
ใกล้ๆบ้านพุทธเจ้าแหละ
โคกแดง บ่ไกลกันกับบ้านอ้าย
แล้วไปดนแท้น่ะ
โอ
ไป้อันนั้นเด้
ฮะ
ไปหลิ้นเลย
ไปดิน
โอ้นี่แหละพอพอพอสิเดาได้แล้วล่ะ แล้ว
ต้นเหตุ
พี่อ้ายเจ้าละให้บ่บาดนะนี่ละ
โอ
ที่ไป
้
โดยที่บ่ฮู้สาเหตุไปหยังกันเนาะ
โดย
นั่นเด้
สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะตอนนี้พ่อน้องแพทย์ก็ได้เดินทางมาฮอดเฮือนน้องแต่พี่น้องเนาะ
แล้วน้องนุ่งสิอยู่จังไดบาด
อ่าพี่น้องเอ้ยเพิ่งเห็นกระแสได้พี่น้องพ่อแพทย์ก็ผ่านขึ้นมาทางนี้พอดีหั้นนะพี่น้องเอ้ยแม้ว่าเห็นในคลิปอ่าบ่าวคำพี่น้องเนาะหรือว่ากับบ่าวคำกับบ่าวจิตอุทุมพรหั้นนะพี่น้องเนาะกับบ่าวคำอุทุมพร พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตายนะพี่น้องเอ้ย
คือว่าได้ยินข่าวทะเลาะให้กันผิดเถียงกันว่าซั่นพี่น้องเนาะ
คนกับเบื่อ
<sighs> แล้วน้องนุ่งแล้วสิ
เราก็ได้เปลี่ยน
อยู่จั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
อัปเดต
พอพอแพทย์ผ่านขึ้นมาทางลมมาแง้วได้พี่น้องได้นี่เห็นข่าวก็เลยแล่นมาเบิ่งมาอัปเดตเบิ่งหั้นนะพี่น้องเนาะอ้าวเป็นจั่งใดมันเรื่องราวเป็นอะไรพี่น้องแต่ว่ามาตอนนี้บ่พ้อพี่น้องเอ้ยน้องตุ๊กอันบ่พ้อน้องแต่กับอันน้องไลกับบ่าวไลเพิ่นพี่น้องเนาะ
พากันเลี้ยงน้องจนว่าใหญ่
แล้วบัดนี้พ่อแต่น้องตุ๊กพี่น้องเอ้ยผู้เรื่องราวเป็นจั่งใดพี่น้องเนาะน้องเต้าน้องนุ่งอยู่นำจนนั่นน่ะคือว่าจนใหญ่เบิดละผ่านมาเนาะพี่น้องเอ้ยคือว่าผิดหายเถียงกันมันเป็นแล้วได้เรื่องราวเนาะพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องไปถามน้องตุ๊กไปพี่น้องเอ้ย
ก็ได้มากับพ่อเนาะ
อ่านี่นะพี่น้องอันนี้จะเป็นกอไก่เนาะพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดโอ้หมกม่วงใหญ่แท้อันนี้
มีคนหลักวิทย์เอาแล้วหมา
มีคนหลักแล้ว อ้าวผู้ใดเด้เนาะ
โดยสบายดี
เอาเอาเอาสบายดีน้องตุ๊ก
อยู่คนเดียว
น้องตุ๊กอยู่คนเดียว โอ้ตะ
ก็คนไปละไซบุล่ะ
จักไปใส่เบิ
เอา
ก็เงาหรือปะ
ด
น้องตุ๊กสำบายดี
โดยสบายดี
จังได้คือโอนอูบัดนี้
เออ
อ้าวมันหอน
มันฮ้อนบ่ไปมา
ก็คนไปใส่บุล่ะ
จักแล้วบ่เห็นในไผในเพื่อนนะ
นั่งโต๊ะบ่
เอามันลงนั่งกับเจือนั่งมันบ่เป็นอันนี้มันหน่อย
เขาไป
อันนั้นออกมาโชว์ FC มันสิบ่
เขาไปหอยเปสักวันเขา
คักปานใดนะ
เอ
ห้อยไว้ได้บ่เจ้าชาญเองบ่
อ ผู้ใดสาร
น้อง
น้องสาร
น้องเจ้า
น้องของพี่ไอ้ายเฮา
เอ่
โอ
อ นั่งล้งนั่งลง เอ้ยยม
เพิ่นสายแล้วกะคอด้วยว่าโอน
อืมสารแล้วก็ขอนะเพิ่น
อ่าอ่าโอ้ มาเห็นมานี่คือว่าเห็ดชาวแท้นี่หน้าขาวเป็นแว่นขึ้นเนาะ
แม่น
เป็นชาวแล้ววันนี้ฮอดแล้วบ่สิบสามปี
สิบห้า
สิบห้าปีละโอ้ช่างว่าที่นอวันนี้
แม่นบ่น้องตุ๊ก
ตัวฮอดอายุตัวเองเนาะ คนสิบสองสิบสามปี
หา
โอ้ยบ่งหนึ่งคือว่ายัง
สิบเอ็ดอยู่เนาะ
สิบเอ็ดยังแปดเก้าปีอยู่
น้องครับเอ็ด
เอา
ผู้ใดนอนผู้ใดอยู่นี่นะ
โอ้ยไทย
บ่ต้องเว้ายืดยาวพอน้องแพรได้เข้าเรื่องเลย
เข้าเรื่องเลยบ่าวบอส
เนาะ <laughs> เดี๋ยวยิ้มละ
แล้ว
เรื่องราวมันไปมาจังใดน้องอันกระตุกเจ้าพอฮู้อยู่บ่
นี่ดะ
เป็นได้จังว่าบ่ฮู้อ่าอ้ายเห็นในคลิปบ่าวจิตเพิ่นเนาะ
แม่น
ว่าน้องแต่กับผัวเพิ่นน่ะได้ทะเลาะกันจนว่าต้องหนีจากกัน มันเป็นจังได
คือว่าไห้ห้องท้องแตกอยู่เนาะ
แม่น
เป็นอะไรเนาะ
เพื่อนนะมูฮูน้ำเพื่อนแล้ว
เจ้าผู้อยู่ครับว่าที่สิบ่ฮู้เนาะ
แม่น
เราบ่ได้อยู่เดี๋ยวเฮานะ
เจ้าอยู่ไสซะ
เอาเจะอยู่ไสซะ
เอาลงเอาลงไปสิปะสิลงอาหารมื้อนั้นนะ
ให้กันได้จากมือแล้วนี่ผิดกันนี่
พิษก่อนมื้อเดียวนะ
มือเดียว
เลย
มือนี้บ่หรือว่านี้
เมื่อวานนี้
มือวานนี้
ผิดกันละผู้เอื้อยเจ้าละหนีเลยบ่
มาอยู่บ้านดูบังเฮียง
มาอยู่บ้านดงบางแงว
โดย
อืมเดี๋ยวเจ้าอยู่นี่อะกับไผอยู่นี่
อยู่สองคนนะพี่อ้าย
อยู่สอง
ช่างว่าแท้น้อว่านี่เป็นชาวแล้วก็ได้
เออเอาเอานอนคนละห้อง
เออ
นอนพูละห้อง
กับติ๊กกับมิก นอน
สามคน ใช่ว่าอยู่สองคนใช่เจ้า
อยู่สองคนแล้วก็ก็ไปใส่ไปแหละ
เออ
เออ เจ้าก็บ่ได้
มาเถื่อตอนนี้อิดอะเห็นอยู่ติ๊กกับมิกนะ
เจ้ามามื้อใดอะน่ะ
มาหว่างสิบสิบโมงสิบเอ็ดโมง
เดี๋ยวนี้บ่ายแล้วมาอีก
ดู
เจ้ามาได้ไส
มาแต่ในในบ้านมาแต่วัด
โอ
ไปตัก้บาตรได้เมื่อเช้านี้วัดสิ
แม่นแม่นแม่นนะ
บ่าวไปไปตักมาซะ
บ่แล้วคน
เด้
เปิดตักก็ตอนเช้าพุ่นละไผสิมาตักตอนเที่ยงเนาะพ่อน้องแพทย์
ตอนเที่ยงตอนเช้านะตอนตอนเที่ยงนี้
แม่น
ลงลงอาหารแล้วก็ไปล้างถ้วยบวงแล้วก็
เฮ้ยเนาะ
ถูวัด
เอาสรุปแล้วก็เจ้าบ่อยากเล่าบ่แล้วนี่หรือว่าใด
เอาบ่ฮู้
บ่ฮู้รายละเอียด
โดย
เอ่อ
อืมแต่ว่าต้นเหตุแบบเป็นญ้อนนั่นญ้อนนี่จั่งร้ายกันหั้นนะบ่รู้เนาะน้องเนาะ
ต้องฮู้และอยู่นำกัน
เฮามาต
พังก่อนพ่อน้องแพทย์
เฮามาแต่ในบ้านเพิ่นกะ เพิ่นบอกแต่เพิ่นว่าว่า
อืม
สิมาอยู่บ้านตัวบักแงว
เอื้อยเจ้านะ
เออ
โอ้บอกว่า
แล้วเจ้าถามบ่ว่าเหตุผลที่เมื่ออยู่เห็นหยัง
เพิ่นว่าสิสิมาหลิ้นสองสามมื้อสิมาเพิ่นว่าเพิ่นบอกแนวนี้
อืม สิมาเล่นสองสามมื้อ
ก็หายแล้วเฮาน่ะ
ให้ ให้หยังอะน่ะ
ให้เฮ็ดหยังน่ะ
เจ้าเจ้าบ่ให้นะ
โดย
ให้เฮ็ดหยังล่ะน้องล่ะ
อีฮอดเอื้อย
คือฮอนเอื้อย เหตุผลเราบอกนะเราได้บอกว่าเหตุผลที่มาอยู่นะ
บ่
บ่บอกซ้ำ
เพิ่นมีแต่บอกว่าสิมาหลิ้นอยู่บ้านดงบักแงวสองสามมื้อแล้วสิสิกลับมาสิกลับมาเก็บส่งเสื้อผ้า
บ่แม่นบ่ว่าเมื่อลิ้นซื่อๆนะ
เมื่อเมื่อหลิ้นซื่อ
ก็สิฮู้กลับมาเก็บเสื้อผ้าเฮ็ดหยังซะเนาะ
ก็บ่รู้คือกันนี่กะ
แม่น เก็บเสื้อผ้า
เพิ่นเก็บหลายเติบเดะเมื่อวานนี้
มื้อวานนี้เพิ่นเก็บหลายเติบ
ถามเพิ่นก็บ่ปาก
แล้วพี่อ้ายเจ้าว่าแนวใดบัดนี้
พี่อาเราไปเฮ็ดเวียกเมื่อวานนี้
แล้วไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสน่ะ
เราไปใส่ปุ๋ยอ้อย
โอ้แสดงว่าพี่อ้ายเจ้านี่เฮ็ดเวียกแล้วบ่จักว่าเมียร้ายจริงๆจังๆบ่เดี๋ยวนี้
ไปหากันอยู่พู้นแล้ววะ
ไปหากันอยู่ป่าอ้อย
โดย
เอาแล้ว
เอื้อยกับพี่อายหั้นนะ
โดย
แล้วทะเลาะกันมาเลย
ไปใช้พุยนำกันมาจัก
ย้านแม่นบ่ลงมาแต่ ลงมาแต่หลิ้นเมื่อวานนี้นะ
อืมๆๆอยู่มาแต่ลิ้น
เลยถามเพิ่นว่าสิไปไสเพิ่นตอบว่า สิไปหลิ้นอยู่บ้านดงบักแงวสองสามมื้อแล้วสิลสิมาเก็บส่งเสื้อผ้า
อืมอือ
โอ้น้องแพทย์เอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
เนาะ
อืม
เพิ่นโทรมาหาแล้วก็ไห้ร้องอยู่เพิ่นก็
ให้ห้องน้องแต่น่ะได้โอ้ให้
น้องแต่ก็ให้คือกันบ่เดี๋ยวนี้
เออ
เอ้า บัดผัวน้องแต่คือให้คือกันซะ
เพิ่นคิดฮอด
คิดฮอดเอื้อยคิดฮอดเอื้อยเจ้าคือกัน
เจ้าเล่าสิเจ้าก็สิให้แล้วบ่เดี๋ยวนี้เออโอ้ยมาน้อยเอ้ย
ค่อยบ่ค่อยแล้วสิให้คือกันเนาะอาน้องตุ๊กก็ได้
อ่า
เพิ่นก็โทรหากันเมื่อคืนนี้เพิ่นบล็อกเพจถิ้มเลย
ไผเป็นผู้บอกเพชร
เฟซเอื้อย
ไผเป็นผู้บอกเอื้อยเจ้านะ
ย้านมิก มิกกับติ๊กลิ้นโทรศัพท์
อืม
เราเด้เมื่อคืนนี้ เรานอนข้างห้องกับข้างห้องเมื่อคืนนี้ยังลิ้นเฉยอยู่
อืมๆ
อ่าเจ้าได้โทรศัพท์ใหม่เนาะเนี่ยได้จังมือแล้วโทรศัพท์นี่
ได้เป็นทิศไป
เป็นทิศปลายแล้ว
ผู้ใดซื้อให้เนาะ
เก็บเงินซื้อเอง
เก็บเงินซื้อเอง เงิน
กับทางพ่อย่ากับทางผู้ใหญ่ใจดีแหน่
โอ้เออๆๆ
ใกล้ๆสิยามใกล้ๆสิฮอดยามปลูกอ้อยก็ไปปลูกอ้อย
อืมแต่ตอนนี้ปลูกอ้อยก็ปลูกอ้อยเนาะ
ไปปลูกนำย่า
โอ้โตะก็แสดงว่าหาสิผิดให้เถียงกันนี่แหละเนาะเมื่อวานนี้ต้นเหตุก็สิตอนประมาณตอนเช้าแม่นบ่
บ่แม่นตอนแลง
อ้าว ตอนแลง
แต่แรงแล้ว
โอ
ข้าว้ด่วนอะไรกันเนาะใช่จังว่าจนเลิกกัน
ไส
ตอนแลงประมาณ
เลิกกันเลยบ่ฮ้ายกันซื่อๆแล้ววะ
บ่รู้คือกันนี่ก็
โยเห็นในคลิปว่าเลิกกัน
เน้อตกใจเบิดเนาะเพราะว่าเราผ่านมาทางนี้พอดีก็เลยแวะเข้ามาหา
อ่าพอเราตกใจ
ย้านแม่นล่ะวะ
หั้นนะ ป๊าด
นั่นแม่นเลย
ให้ห้องท้องแตกแต่ละคน
มันต้องมีสาเหตุที่รุนแรงกว่านั้นจึงเลยเลิกกัน
แม่น
อันนี้ก็บ่รู้เดะเมื่อวานนี้ ไปวัดมาแล้วก็ค่อนค่ำเติบแล้วแหละ ขึ้นมาบัดนี้
อืม
ขึ้นมาก็เลยถาม ถามเอื้อยเอื้อยไสเอื้อยสิมาอยู่บ้านทุ่งแงวเด้อเพิ่นว่า
อืม
ไผนอนตูบตัวนี้ ตูบเจ้านั่งนี่
ยามพอจ่อยมาเพิ่นก็นอน
บ่าวจ้อย
ผู้ใดบ่จ่อย
ไผอีก
ขอรู้เลย
ฮะ
ขอขอให้นี่แหละ
พ่อของน้องนี่
โดย
โอ้พ่อจ่อย
เออ
โดย
ก็นึกว่าบ่าวจ่อย
ส่งเสื้อไผ
เออ
ฮะ
ฮะ
ส่งเสื้อไผปะ
จักแล้วแต่อ้ายยังบ่จักแล้ว
นั่น เจ้ามันช่างว่าแท้
เออ ส่งเสื้ออีพ่อ
อืม
ครับตัวเรื่องของเรื่องเจ้าก็บ่ฮู้รายละเอียดเนาะนะ
รายละเอียดน้องเพิ่นก็ได้
อันนี้ก็บ่รู้ว่าเป็นสาเหตุหยังอะนะ
เออ
เพิ่นโทรมาเมื่อคืนนี้เพิ่น
อือๆๆ
เพิ่นบอกน้องว่า เอาให้ เอาให้ดิ เอาให้อยู่ดินเจ้าเด้อบ่บ่ต้องมาก็อย่า
ให้ไผอยู่ดิน
เอาให้น้องอยู่ดินตัวเอง
เออ
เขาก็ห่วงเด้อดิน
ให้เจ้าน่ะอยู่พี่
โดย
บ่ให้เจ้าเมื่อพ้น
บ่
อ้าว
ช่างว่าแท้บาดเนี่ยเจ้าสิอยู่กับไผฮะ
บ่ให้เมื่อได้สิให้อยู่กับไผ
เพิ่น หมู่
ฮะ
สิอยู่นำหมู่
สิอยู่นำหมู่
หมู่ในไสแถวนี้นะ
ใช้หมู่เจ้า
คนบ้านดงเงียวสิมาอยู่นำ
อืม
แล้วลาวเฮ็ดหยังจังบ่มาซะสมมุติว่าให้กันกับผัวก็ต้องให้ผัวหนีแล้วมาอยู่นำน้องตัว
ปลาหอนน้อง
อ่า
เพิ่นบ่อยากมาเพิ่นเว้าว่าเพิ่นเว้าว่าบ่อยากมาเพิ่นสิขึ้นดงขึ้นหาเงิน
ขึ้น ขึ้นลง
ขึ้นดงไปขีดขีดยาง
เอา
ไปฉีดกับไผบาดนี่นะ
ไปขีดนำพ่อจ้อย
ฉีดน้ำพอจ้อย
รับจ้าง
พอจอย
ข้อยงงเดี๋ยวนี้นะ
แม่นแม่น
เนาะ
แม่น
ข้อยยังวงไปวนมาข้อยยังบ่รู้เรื่องเดี๋ยวนี้
งงคือกันข้อยก็ได้
เอาๆเอาแต่ต้นเลยแล้วกันเนาะ
แม่น
เพื่อบ่ให้งง
โดยถามน้องเพิ่นเลยเจ้าน่ะ
เริ่มแต่แรกๆก่อนที่เอื้อยเจ้าจะออกจากเฮือนหลังนี้ไปเลยซะเอาเอาแต่ต้นเลย
จั่ง จั่งออกไปเรือนหลังนี้
แม่น
เพิ่นมาแต่หาพ่อย่าพ่อรักอะนะ
พ่อย่า
โดย
พ่อฮักอันหัวโล้นนะบ่
โดย
อ่ามาแต่ USA นะ
โดย
อ่า
ไปทิศไปทิศปลาย
ไปหาพ่อย่าเป็นทิศพุ
โดย
ปอดโต
ไปหาอยู่ไสอะน่ะ
อยู่บ้านโคกแมงเด้
บ้านโคกแล้ง
บ้านโคกบ้านเจ้าพุ่นเด้ฮะ
บ้านหนองแดง
เออ
ใกล้ๆบ้านพุทธเจ้าแหละ
โคกแดง บ่ไกลกันกับบ้านอ้าย
แล้วไปดนแท้น่ะ
โอ
ไปอันนั้นเด้
้ ฮะ
ไปหลิ้นเลย
ไปดิน
โอ้นี่แหละพอพอพอสิเดาได้แล้วล่ะ แล้ว
ต้นเหตุ
ที่อ้ายเจ้าละให้บ่บาดนะนี่ละ
โอ
ที่ไป
้
โดยที่บ่ฮู้สาเหตุไปหยังกันเนาะ
โดย
นั่นเด้
อืม
เราละไปนำแหละ
เจ้าก็ไปนำ
เราเช่าห้องคนละห้องนำเลาน่ะ
กับเอื้อยเจ้านะอ่า
เอ้า
เราเราอยู่ห้องชั้นสิบห้าเราอยู่ชั้นสิบ
อ่า
เป็นได้เจ้ากับเอื้อยคือบ่พักห้องเดียวกัน
ห้องมันแคบ เตียงก็น้อย
เออโถ่อันไปหาพ่อย่านี่ได
โดย
อืมเช่าห้องอยู่ไสน่ะ
จักบ้านหยังแหละ
อ่า ทางพู้นไปทางโคกแล้งนี่ ออกไปทางพู้นสิมีบ้านพักแหน่ก็สิมีทาง
จ้ะบ่เอ้ยก็อย่าเนาะ
บ่เอ่ยก็อย่า
บ่อนพัก เออแล้วกลับมาแล้วทั้งเว้านี่พี่อ้ายเจ้าละให้เนาะ
โดย
มันสมควรให้
อืม
เพิ่นกินเหล้ากินเบียร์หลายโพด
มีอันเอื้อยเจ้านะ
ไผกินเหล้า
โดย
โอ้
เช่าห้องก็เช่าคนละห้องอีกกับเจ้านะ
โดย
น้องเจ้าไปเบิดสองคนบ่น้องเจ้านะ
อื้อ
ไปแต่เจ้าผู้เดียวบ่
ไป
ไปไปกับเอื้อย
แล้วน้องเจ้าตอนนี้อยู่ไสน้องตอนนี้
เพิ่นไปไสล่ะ
บ่เห็นซ้ำ
อยู่นำเจ้านี่บ่
โดย
แสดงว่าเขาไปเล่นซื่อๆเนาะ
โดย
เออ สร้างเป็นแทบบาทนะสรุปแล้วก็เอื้อยเจ้าหนีหรือว่า พี่อ้ายเจ้าบ่ให้อยู่น้ำเดี๋ยวนี้
ก็บ่รู้สาเหตุ
ยังสรุปบ่ได้ตอนนี้บ่บอดเอ้ยพ่อแพทย์ว่า
บ่ตามที่เราอันได้เห็นหั้นนะอยากถามเรา
บ่รู้สาเหตุคือกันอีกอะ
เจ้าน่ะบ่ฮู้สรุปให้บ่ได้เนาะ
เออ
โดย
ต้องถามบ่าวไลเนาะ
แม่น
โดย
จั่งสิรู้จั่งสิสรุปได้ว่าเป็นแนวใดกับน้องแต
อื ม สร้างเป็นให้บาดนี้มาอยู่
อืม
อันนี้
เลี้ยงกันจนใหญ่แหละ
อันนี้มาแล้วก็
อยู่เลี้ยงน้องตัวใหญ่บ่าวไลเนาะ
มาแล้ว
อะ
ก็สงสารเลา
มันก็เฮ็ดบาปลาวโพดเนาะ
มาแล้วก็ค่ำเลยนะ
แม่น
มาแล้วเราไปเลย
โอ้
โดย
เพื่อเจ้านะ
ไป
โดย
อาดลาดเก็บเสื้อผ้าไปเลย
เก็บเสื้อผ้าไปเลย
ส่งเสื้อผ้าก็ไปหลายเติบ
โอ
เรือได้ส่ง้เสื้อผ้าให้เจ้าแล้วบัดนี้
โดย ยัง
เสื้อผ้า
ยังมีได้ส่งเสื้อผ้าบ่นะ
ตัวตัวเราถิ่มมาแล้วมีก็ค่อยว่านะ
อื้อ
ปาไว้ให้น้องใช้บ่ไปสิกลับมาเอาบ่
เพิ่นว่าว่า สิสิกลับมามื้ออื่นมื้อฮื้อว่ะ
อืม
กลับมาเอาแล้วเสียเราสิไปอยู่น้ำไผเนาะ
แม่น
น้องตัวเองก็อยู่นี่
ไป อยู่เพื่อน
เรือนไผ
เพื่อนห้างนั่นแหละ
โอ้ยพี่น้องเลยเรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำอะไรสักอย่าง เนาะพ่อน้องแพทย์
แม่น
ที่มันบ่สมควรพี่น้องเลยตามที่บอบอสได้คาดเดาฮู้คร่าวๆเนาะพ่อน้องแพทย์
เออ แสดงว่าน้องไลเลาอ่า ถือว่าเลาร้ายนี่ก็มันก็มีเหตุผลเนาะ
มันถึกแล้ว แม่น
ไปเป็นทิพย์เดะ
เพิ่นเปลี่ยนบ่ได้
ไผ
ไผ
ให้เซาเหล้าเซาเบียร์นั่น
เปลี่ยนบ่
ไผเปลี่ยนบ่ได้
เอ้ยแต่
เอื้อยเจ้าฮะ
โดย
โอ
ครบ้แล้วในเมื่อ สู่ชนเลี้ยงน้องจนใหญ่เป็นสาวละ
แม่น
แล้วพัดเป็นแบบนี้
เพิ่นชวน
อืม
บ่บ่
เมือหนูบ่อยากเมือ
ไผชวน
เอื้อยแต่
ชวนเจ้าเมือพุ้น
เจ้าน่ะบ่อยากเมื่อ
บ่อยากเมือเรือนก็บ่มี
เว้าไล่ลาวลดแพงช่ำลูกช่ำเต้าลาวลูกหลานลาวเนาะเรามาเลี้ยงจนใจเจ้าแต่ช่ำโป้มือินี่
ส แม่น
เจ้านะ
บอกเพิ่นว่าบ่อยากเมือสิอยู่นี่
อืม
เพิ่นก็เลยเว้าว่าให้เมือนำบ่บ่อยากเมือเราสิอยู่นำพี่อ้าย กับติ๊กกับมิก
โอ้
น้องเจ้าน่ะติ๊กมิกบ่ชื่อนะ
โดย
เจ้าน่ะตุ๊ก
โดย
ตุ๊กติ๊กมิก
โดย
เอื้อยน่ะให้เจ้าน่ะเมือบ้านดงมะแงวนำ
แต่
โดย
แต่เจ้านี่บ่เมือ
โดย
สิอยู่นำน้อง
โดย
โอ้ถิ่มน้องบ่ได้เนาะ
โดย
ก็เอาน้องเมื่อนำได้ล่ะล่ะ
เพิ่นบ่เมือ
น้องน้อยเจ้าไหน
โดย
น้องมันยังบ่อยากเมือแล้วจั่งหาวิธีทาง
เพิ่นติดพี่อ้ายแรงหมอ
โอ
เออ
น้อยๆนั่น้น่ะ
เออจำพ่อจำพ่อมันเนาะว่าง่ายๆซะ
เพิ่นให้เมื่อวานนี้ โดย
ส่ำพ่อแล้วเนาะเลี้ยงแต่น้อย
อ่าต่อ
เพิ่นเลี้ยงแต่ปีปลาย
ไปจักมื้อก่อนนางไปเที่ยวนะ
ไปทิศหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
โดย
ๆไปเที่ยว
จังคืนมา
โดย
แล้วได้โทรพูดคุยกันอยู่บ่สักกับมันทางชาวไร่นะ
โธ่
เจ้าบ่เป็นผู้โทร
เอื้อย
นี่แล้วให้แล้วได้นี่ไปถามเราหลาย
เออ
เออ ตอนเจ้าไปอาทิตย์หนึ่งน่ะน้องเจ้าอยู่น้ำไผน้องเจ้าสองคนนะ
เพิ่น อยู่นำพี่อ้ายกับ อยู่กับพี่อ้ายแล้วก็ คนเดียว
อยู่น้ำพี่อ้ายกับคนแถวใกล้นี่นี่
โดย
ปัดแต่เฮ็ดได้ลงคออหลีเจ้ากับเนาะบ่อยู่น้ำน้อง
ทำร้ายลงคอ
เอ้ยเจ้าอยากไปก็ให้ไปตัวอยู่น้ำน้องเด้อบ้านน่ะ
เพิ่นน่ะ กลับคืนมาเดะเราน่ะ
เจ้าละคืนมา เพิ่นยังไปต่ออยู่
โดย โดย
แสดงว่า เจ้าน่ะได้ไปได้อาทิตย์หนึงหรือหรือบ่ฮอดอาทิตย์
หามื้อ
ห้า
หามื้อแล้วกลับ กลับคืนมา กลับคืนมาเอาน้องทางนี้
เออเป็นอะไรพอน้องแพทย์คือเป็นแนวนี้
อึ้งเลยพอแพทย์ได้ยินเหตุการณ์เรื่องราว
บ่แม่นว่าอึ้งค่อยนะช็อกเดี๋ยวนี้นะ
ถึงกับพุ่นละ
ค่อยจนช็อกเลยได้ในเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่มีไผรับได้เด็ดขาด
เออ
ในเมื่อหักแพงกันมาโดยตลอด
มะม่วงก็เสีย
มะม่วงเสียพอน้องแพทย์บ่เป็นโทษบัดนี้
โอ้ ว่าดอกเฮ้ย <laughs> พอน้องแฝดก็หาสิมาบ่รู้เรื่องหยังได้นี่โอ
อืม
มะม่วง้หมากใหญ่ใหญ่อยู่
ก็คือสิพอได้ฮู้เรื่องราวแล้วเนาะพอน้องเพชรคลิปนี้ก็ได้
โดย
เอามีแต่ว่ารอติดตามเบิ่งในคลิปหน้าว่าสิเข้มข้นส่ำใด ความจริงสิเป็นจังใด
แม่น ความจริงต้องถามจากปากบ่าวไล
เรื่องนี้ต้อง เรื่องนี้ต้องอัน ให้กระจ่างเลยพ่อน้องแพทย์เลย
โอ้คิดว่าเรื่องนี้ต้องถึงตำรวจนะ
เนาะ บ่ มันบ่แม่นแนวอันนี้
ก็แม่นแนว
เพราะว่า
มันบ่แม่นแนวได้คือแนวใด
ผู้คนน่ะฮักแพงน้องตุ๊กติ๊ก และก็มิกเนาะแล้วก็น้องแต่นี่
มิก
เป็นที่ฮักแพงของผู้รักผู้ใหญ่หลายคน
น้อง หลายคนน้องไล
ของ FC
พ่อย่าเลาก็อย่าลมนำเอื้อยเตแล้ว
เอาโอเคจบคลิปซะก่อนเนาะพ่อน้องแพทย์
โดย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 
อย่าพาน้อง